สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง TETO'S SCRIPTS อ่าวันนี้ก็จะมาแนะนำห้าตัวรันที่ดีที่สุด นะ อาจจะมีผสมรวมๆกันนะครับ มีแบบที่ดีที่สุดนะปัจจุบันแล้วก็ดีที่สุดในอดีต นะครับ อันดับที่ห้าครับ อาร์กอน อาร์กอนนี้พูดไม่ได้หรอกครับว่า มันดี คืออาร์กอนมันก็ดีนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันรันได้ไม่ทุกสคริปต์อะท่านผู้ชม นี่คือข้อเสียอาร์กอนเลย มัน ไม่ได้ทุกสคริปต์นั่นแหละครับนะข้อเสียครับ ข้อเสียข้อเสียจริงๆ รันได้แค่ ไม่กี่สคริปต์ก็คือ ยู เอ็น ซี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะแต่มันก็ยัง แต่มันก็ยังรันได้ครับ โปรอาร์เซนอลที่ผมทำคลิปไว้อันนั้นอะก็ใช้ได้เหมือนกันท่านผู้ชม นะอันนี้ผู้ชม อ่า อ่าเมนูนั้นหายไปไหนอะผู้ชม เมนูไอ้นั่นอะ auto race อ้าวนี่ไง หาไม่เจอท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหายไปไหนนี่ อ้าว อ้าว อ้าวทุกคนดูหาไปไหนหายไปไหนไม่รู้เนี่ย มาดู อ่า แล้วก็ อีกสคริปต์หนึ่งครับอันดับที่สี่คืออันนี้คือสำหรับโทรศัพท์นะผู้ชม คือเดลต้าอ่าหรือ อาร์ ซี อุส เอ็กซ์ ก็ได้นะแต่ว่าผมว่าเดลต้าจะดีกว่า ผมไม่เคยเล่นโปรในโทรศัพท์นะ แต่ผมว่าเดลต้าเนี่ยดีที่สุด อ่าอาจจะพูดอะไรไม่ค่อยมากนะครับสำหรับเดลต้าเพราะว่าผมไม่เคยใช้ เดี๋ยวผมก็อาจจะไปใช้ครับก็เคยได้ยินกันมาว่า มันดีครับเดลต้า อันดับที่สาม เราพูดไม่ได้ครับอันดับที่สามคืออะไรเพราะว่าอันดับที่สามนั้น ทุกคนใช้กันเยอะครับ อืมใช้กันเยอะอยู่ อ้าว อันดับที่สามท่านผู้ชมก็คือ ให้ทายท่านผู้ชม ให้ทาย อันดับที่สามครับนั่นก็คือเวฟ ใช่แล้ว คือเวฟความจริงมันก็ พูดยังไงดี อ่ะพูดง่ายๆครับผู้ชม เวฟเนี่ย ที่ผมใช้เนี่ย เพื่อรันมารู้ครับ แต่มันรันได้ทุกทุกสคริปต์ท่านผู้ชมมันมันรันได้ทุกสคริปต์ ถ้าแบบว่าแบบดีที่สุดณปัจจุบันเนี่ย ก็คือ เวฟ แต่เวฟครับข้อเสียมันเยอะกว่าข้อดีไง ข้อเสียท่านผู้ชมรู้ไหมข้อเสียคืออะไร ข้อเสียเนี่ย มันต้องเสียเงิน คนนี้ไม่ต้องเสียเงินหรอกครับ เวลาทุกคนเอาคีย์ใช่ไหม เวลาทุกคนเอาคีย์มันฟรีอยู่แล้วผู้ชมอ่ะผลอะไรนี่ เวลาเอาคีย์มันฟรีอยู่แล้ว แต่ ถ้าสมมติ ทุกคนอยากฟาร์มไก่ตันต่อ แล้วต้องรอวันพุธ คุณมาวันพุธครับ เพราะว่าคีย์ของคุณมันหมดอายุแล้ว คุณจะมาเอาคีย์ต่อมันเอาไม่ได้ เพราะว่าคีย์มันหมดครับ แล้วทุกคนก็ต้องรอวันจันทร์เพื่อให้มันรีคีย์ นี่แหละครับข้อเสีย แถมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งครับ ซื้อคีย์ครับเจ็ดวันสองร้อยสิบเก้าบาท เดือนหนึ่งสามร้อยไอ้แปดร้อยกว่าบาท เนี่ยครับผู้ชม ผมซื้ออาทิตย์หนึ่งนะเจ็ดวันเนี่ยซื้อของน้อยครับสองร้อยสิบเก้าบาทเนี่ย หมดวันที่สิบแปดเนี่ย วันนี้วันที่สิบสี่ผู้ชม แป๊บเดียวมันฟาร์มไก่ตันแทบไม่ได้เลยครับ ไก่ตันมันใช้เวลานะ อันดับที่สอง เค ไอ แอล ทุกคนเนี่ยที่ เล่นโปรมาเนี่ย ทุกคนต้องเคยใช้ เค ไอ แอล แล้วก็ อดีตนะผู้ชม เพราะว่า เค ไอ แอล มันปิดตัวไปแล้ว เค ไอ แอล เนี่ยหาคีย์ง่ายครับ ไม่มีคีย์หมดด้วย แถมรันได้ทุกสคริปต์ แถมรันมารุฮับได้ด้วยผู้ชม อ่า คือมันดีทุกอย่างนะครับ เค ไอ แอล มันไม่มีตรงไหนคำว่าไม่ดีเลยอะ แล้วก็นั่นแหละครับ ที่มันปิดไปแล้ว นั่นแหละ นี่เลยครับ มันปิดไปแล้ว มันปิดตัวไปแล้ว อันดับที่หนึ่ง Snap X Snap X เนี่ย พูดไม่ได้หรอกครับว่ามันกาก เพราะมัน ผมว่า Snap X เนี่ย ดีนะ เพื่อนผมเนี่ย เคยใช้ Snap X ถ้าจำไม่ผิด เหมือนซื้อคีย์มาหกร้อยมั้งท่านผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งตอนนี้มันก็เปลี่ยนมัน เอ่อ ไม่เรียกว่าเปลี่ยนแล้วกัน ผมก็ไม่รู้มันเปลี่ยนหรือเปล่า มัน Snap C Snap Z นะผู้ชม มันเรียกว่าเปลี่ยนไหม ไม่น่าจะใช่นะ ไม่รู้ มันไม่ได้เปลี่ยนนะผู้ชม มันน่าจะเนี่ยก๊อป Snap ซึ่ง Snap X เนี่ย มันก็รันได้ดูคลิปนะ ไม่รู้ ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน มันแพงมากเลย ซึ่งผมก็ใช้แต่ เค เอ็น แอล สมัยก่อนนะ แล้วก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆผู้ชม สคริปต์ดีๆ อ่า ตัวรันดีๆเนี่ย ไม่ค่อยมี ถ้ามีเนี่ยก็คือ ตัวรันที่มันต้องเสียเงินนะผู้ชม นั่นแหละ ข้อดีก็คือมันรันได้ทุกสคริปต์ ข้อเสียก็คือมันต้องเสียเงิน นั่นแหละท่านผู้ชม นี่นะครับข้อเสียนะ ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะ อันนี้อาจจะดูแปลกๆหน่อยคลิปนี้เพราะว่าเป็นคลิปแรกที่พูด โอเคครับ สวัสดีครับ